เต๋า ภูศิลป์ไม่ลืมกำพืดกลับบ้านนอกดำนายืนขายปลาร้าเลี้ยงชีพ เป็นอีกหนึ่งหล่อในวงการเพลงลูกทุ่งสำหรับเต๋า ภูศิลป์ วารินรักษ์ นักร้องลูกทุ่งจากค่ายแกรมมี่โกลด์ที่นอกจากจะมีผลงานเพลงลูกทุ่งมากมาย เต๋ายังเป็นนักแสดงละครดังหลายเรื่อง และล่าสุดเป็นที่พูดถึงอีกครั้งกับบทยอด ในละครดัง มนต์รักน้องผักกะแยงทางช่องสาม รวมไปถึงหนึ่งผลงานละคร ผู้ใหญ่สันกำนันศรี ที่มีเส้นทางชีวิตในวงการบันเทิงที่เขาบอกว่าเขาเป็นเพียงคนธรรมดา แต่เหมือนได้ใช้ชีวิตอยู่ในความฝันตัวเอง เพราะได้รับโอกาสดีๆมากมาย กลายเป็นนักร้องนักแสดงชื่อดังของเมืองไทย แต่เขาตระหนักดีว่าเมื่อถึงจุดสูงสุดก็ต้องคืนสู่สามัญ และเลือกที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายที่บ้านเกิดตัวเองในอนาคต โดยเต๋าได้เปิดเผยว่า สมัยก่อนผมเป็นนักร้องตามวงของโรงเรียน เป็นวงดนตรีลูกทุ่งวงโปงลาง เวลามีงานบุญงานบวชต่างๆ ก็ไปร้องเพลง ญาติพี่น้องก็จะรู้ว่าเป็นนักร้องตามงานเลี้ยง พอมัธยมปลายก็ได้มีโอกาสไปร้องเพลงที่ร้านหมูกระทะ ได้เงินวันละสามร้อยบาท ตอนนั้นเราคิดถึงบ้าน เลยร้องเพลงดีกว่า คนแชร์เยอะมาก เป็นสาเหตุที่ทำให้ได้เข้าวงการมาถึงปัจจุบันครับ แม้การทำงานในวงการบันเทิงของเต๋าเป็นเหมือนการใช้ชีวิตในความฝันของตัวเอง แต่ในอนาคตข้างหน้า เต๋าบอกว่าไม่ได้คิดที่จะอยู่กรุงเทพไปตลอด เพราะเขาวางแผนแล้วว่าจะกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่าย อย่างที่บอกว่าเราใช้ชีวิตในความฝันที่เป็นจริง ผมก็จะทำมาหาเลี้ยงอาชีพเป็นศิลปินนักร้องไปเรื่อยๆ ตราบใดที่พี่น้องแฟนคลับ แฟนเพลงละคร รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้โอกาสอยู่ ผมก็จะทำหน้าที่นี้ไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายสูงสุดก็คืนสู่สามัญ ไม่รู้ว่าจะช้าหรือเร็ว ผมก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านที่อุบลราชธานี เพื่อจะทำการเกษตรพอเพียง จะทำผักหรือมีร้านกาแฟขายของที่ระลึกในชุมชน อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่เป็นหนี้สิน อันนั้นเหมือนเป็นการเกษียณเกษียณอายุในวงการของผมแล้วครับ